มาแล้วครับเดี๋ยวจะมาสุ่ม
อันนี้เหรอ
ดูเด็กกบอะ
ตัวใหม่ แต่ตัวใหม่ใน
เดี๋ยวนะ
skill อะไรยังไม่รู้เรื่องเลย
เน็กเอาเน็ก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 มาสเตอร์เข้ามาเพื่อ stream แล้วก็ให้เอาเทปซ่า stream ไปนะ
เออ จริงๆผมจะเปิดในมือถือแล้วผมก็ลืมไปผมโหลดในคอมแล้วผมก็
ยังไงวะ อ๋อ
นั่นแหละ ไม่เป็นไร
ไอ้โหลดในคอมนี่คือ BlueStacks หรือโหลดในไหน
เออ LD Player
อ๋อไอ้นึกว่าใช้ DMM ว่าแล้วมันกระตุก
อ๋อ player ที่เป็นรูปสายฟ้าป่ะมันใช้ดีอยู่นะ
ใช่นั่นคือ แล้วมึงจะ เอาเน็กมาสเตอร์เข้ามาทำเหี้ยอะไรเน็ก
LD Player เหรอ
เออ
ก็
ใหม่
ก็ออกไปสิ
รู้อยู่
เต็มห้องทั้งหมดเลยนะ
L LD Player นี่แม่งเคยลงแล้วมันมีปัญหารอบหนึ่ง <laughs> ของกูอะ
อะไรอะไร
มันจะเอามาเพิ่มดวงหรือเอามาดูดดวงวะไอ้เน็ก
เกมอัปเดตไม่ได้
เอามาเชียร์เอามาเชียร์พี่
มา เอามาแช่งไงเดี๋ยวก็ดูดดวงไปเรียบร้อยไม่ออกหลุดเลทไอ้สัส
จงออกจงออกเอาตัวเอาตัวเอาตัว อะไรนะจะกดแล้วนะ
รู้เปล่าว่าจริงๆอะปกติที่กดออกอะมันเป็นของ ID Next Master ตอนแชร์
เออว่ะ เฮ้ยบ้านี่ก็ออก
เฮ้ยส้มส้ม
เอ้ย
หื
คาถาเชิญ
อ
มส้มเลย
ืม
สุ่มจอมเกลือ
บอกตัวเองเปิดได้ไม่ถึงไอ้นี่
เกลือเกลือจี้เกลือจี้
โดนแรกเลยวะนะ
40 โล
แป๊บหนึ่ง
นี่ไงใช้คาถาเชิญ
เออมันโม้ชิบหายเลยเฮียเนี่ยกดเป็นร้อยโลเลย
แม่ง คุณ นับแล้ว100 โลไอ้เหี้ย โคตรตอแหล
เอานะเพื่อน
เฮียเนี่ยมันโง่เลขจนทุกวันนี้อะจริง
โง่เลข
สัตว์
อะไรคือโง่เลขบอกไม่ฉลาดก็จบแล้วบอกโง่เลข
มันโง่เลขมากๆเลยจำเฮียอะไรไม่ได้เลย
โกเลก
ไม่เก่งไม่ใช่โง่อันนี้คือเขาเรียกว่าอันนี้ไงแบบใจลอยไม่มีสมาธิโฟกัส
ไม่เออมันน้ำลายเยิ้มตั้งแต่วาโลยันเกมเฮียนี่เลย แค่ตัวเลขกดสุ่มไม่ยังจำไม่ได้เลย
ไม่อันนี้คือวิถีชีวิตปกติของเด็กไม่ใช่เยอะ
ก็ใช่ไงพี่ก็มันเป็นอย่างเงี้ยแหละ พี่เฮียคนเนี้ย
ลูกค้าเวลาลูกค้าสั่งไส้กรอกน้ำลายยืดเลย
เฮ้ย
ลูกค้า
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
น้ำลาย
ลูกค้าก็เลยได้ไส้กรอกไปไม่ค่อยครบไงพี่
สติ
ก็ว่าไปอันนี้ไข่เนี่ยขาเคนเอามาใช้ฟาว
ขาเคนมันมีกะโหลกเว้ย
เหมือนกันขึ้น
<laughs> ดูไม่ทันจะหันหลังอยู่
ข้ามเลยก็ได้มั้งอันเนี้ยทองออกแล้วไม่ต้องรู้หรอก
ไม่ใช่หมดอยู่แล้วพี่เรื่องกับเรื่อง
เออมันโลท้ายมันโลรองท้ายตัวทอง
ไม่เผื่อช็อตเผื่อช็อต <laughs> ไม่ใช่
อะ
อย่างนั้นก็ได้อันมีสองแสงมาด้วยแต่ห้าก้อนไปทุนเปิดต่อ
ไหน
<laughs>
ไหนคนอื่นไหนคนอื่นใครจะปุ่มต่อ
เอ้ยไม่เอาแบบสุดเลยเอาหารดวงอ่ะหารนะสลับกัน
เนี่ยเราอะเยอะสุดเลยเนี่ยเหมือนกดไปเหมือนไม่ลดเลยเนี่ย
ใครสัก
รถเยอะอยู่
ใครต่อแล้ว
ไม่ไม่ลดเลยเนี่ย
สักคน
<laughs>
เอาเร็วเร็วเร็วใครต่อ
เอามากูก็ได้มา
นี่กูต้องดูจอใครเนี่ยไอคีใช่ไหมนะ
ไอ้คีดิ
โอเคไปต่อ
คีให้กูใช้คาถาเชิญใช่ป่ะ
ไม่ต้องเมื่อกี้ที่กูไม่ได้เพราะไอ้เหี้ยไบค์นี่แหละมาแช่งกู
<laughs> โทษไปเรื่อยเลยไอ้เอียตีโพยตีพายแล้วตอนนี้
ชาอัญเชิญ
แม่งลำไม่ดีโทษปี่โทษกองละ
อันนี้ดูหน้าจอหมดแล้วใช่ปะ
ดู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 อยู่ดูอยู่
อยู่
<laughs>
เฮ้ย
หุย
เฮ้ย
หุย
เมาส์กูยังไม่ทันวางบนแท่นเลยด้วยซ้ำ
เออ
เฮ้ยไม่รอไง
เฮ้ยมาไอ้คี
สุดยอดเลย
ไม่มา
เห็นภาพแล้ว
เฮ้ยมาห้าดาวออกมา
มามามา
มีภาพ โอ้โหไม่ต่างอะไรจากนี้เลย
เป็นตาเลย
ไม่ต่างอะไรจากนี้ม่วงสามทองหนึ่ง
My friend
บล็อกนี่มันเริ่มออกเริ่มเลิกออกได้ไหมไอ้เหี้ยเอา
เหมือน เหมือนไอ้นี่อะเหมือนแบบโลมาตรฐานนะ
โลน่าสี่ดาวชัวร์
เหมือนแบบตั้ง rate โลนี้ไว้แบบ70%อะ
เออแบบสอบถามได้ทำปะแบบสอบถามอะ
ยังไม่ได้เข้าไปทำเลย
ใช่พี่
มันมีถาม มีถามด้วยว่าคุณสุ่มได้ตัวละครไอตัวนั้นก่อนไอแอดอะไอนั่นอะ ตัวที่แล้วอะ
กำหมัด
โอ้โหมาอีกแล้ว
เออ แล้วมันมีเว้ยมันมี
โลน่า
choice เรียกว่าสุ่มไม่ได้แล้วมันบอกเหตุผลว่าทำไมถึงสุ่มไม่ได้
ไอ้สัตว์
ก็มันไม่
กำบัด
กล้าถาม
ได้
ไม่ไม่เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เหตุผลไม่ใช่มันไม่ถามว่าเหตุผลสุ่มไม่ได้มันบอกว่าทำไมคุณถึงไม่มีเออ
เนาะ โอ้โหกล้าถาม
มันถามว่ามียัง มันมีบอกว่าสุ่มไม่ได้หรือว่าอะไรนะแบบว่าพยายามมันมีข้อว่าพยายามสุดแล้วแล้วก็สุ่มไม่ได้
ไม่ได้สุ่ม
<laughs> มันมีข้อนี้ด้วย
เหมือน
สาย
มันขยี้อะแล้วก็มีอะไรนะตัวละครนี้ไม่บอกกับทีมแล้วก็มีตัวละครท่านน้ำเยอะแล้วอะไรประมาณนี้แต่มีข้อหนึ่งที่สะดุดตา
ทีมงานไทยแม่ง
ทีมงานไทย
ทีมงานไทยแม่งแกงไอ้เหี้ย
ไม่ ไม่กูว่ามันก็แปลจากไอเนี่ยแหละมาแหละ
เออ แต่ข้อนั้นที่สะดุดตาพี่ที่มันถามอะไรผมมันถามว่านั่นแหละอะไรนะ
เฮียลีโอน่าเต็มแล้ว
เฮ้ยดีใจด้วย
เราสุ่มสุดความสามารถแล้วแต่ไม่ได้
ลีโอน่าเต็มแล้วไปต่อที่
ต่อที่เอเวยสิเป็นกูได้ไง
เว้ยลองทำแบบสอบถามยังอยู่นะ
ยังไม่ได้บอกมึงเลยไอ้เฮียนี่อะไรเนี่ย
อ๋อเหรอ เสียงมึงมันเบาอ่ะ
ต่อไปเวยปะของเวยปะ
เฮ้ยเวยมันกดไม่ลังเลเลยวะ
ดูครบยัง
ไหนอะไรคือเว้ยวะ
ทูอะไรสักอย่างเห็น
Heaven
ทูเลิฟรู้อ่ะ
อยู่ Heaven ไหน Heaven Heaven
ดูเฮเว่นไอ้สัตว์ดูเริ่มลุก
โทษโทษไม่ได้อ่าน
เอาเก่ากว่านี้ไหมอะ <laughs> การ์ตูนแนวนั้นอ่ะไปต่อที่คิดเอ็กซิสเลยไอ้เฮียจบดีเลย
เฮ้ยไอ้เคียเว้ยมันออกไอ้ขี้
เฮ้ยไม่งมา
ถ้ามันออกจริงอะเดี๋ยวมึงน่าจะช้านะไอ้เฮียกูบอก
ยังไม่กดใจเย็นไอ้
มามามา
แต่คน
<laughs> ตามรอยกันมาเลย
แต่คนเนลลี่มันอันนี้นี่หว่ามันยังไม่ออกไอ้เราพี่ร้อนออกไปชุดอีกเลยว่ะ
ไปต่อกันที่สีม่วงนะครับเพื่อนๆทุกคน
มามาไอ้เว้ยมาแล้วเนี่ยดูดู
เออ ทำไมมันเกลืออย่างไรวะ
เว้ยบอกฮะ
โอ้ยนี่อีกแล้ว
มาไปเหี้ยละ
ไม่เหลี่ยม
ปกติ
ใช่ไหม
มึงดูอย่างตู้ที่แล้วดิ
เฮ้ยแต่พวกมึงก็ได้ To Order นะ
แพ็ครายเดือน
<laughs> ถึงมันจะเป็นผิดตัวแต่
ตายแล้วทำไมน้องออกยากจัง
เอาจริงๆตัวผู้ชายก็น่าสุ่มนะไอ้ธาตุไฟอ่ะ
ไอตัวเนี้ยเหรอ รู้สึกแปลกๆอ่ะ
ใช่ใช่
แต่ส่วนมากน่าจะไปน่า
แมกมาสีดำ
ไปลอง
จะเอาผู้หญิงให้ได้ก่อนแล้วค่อยเอาผู้ชายปะ
ใช่
ไปลอง skill มันยิง skill ได้ใน
โอ้
turn นั้นเลยอ่ะมีสติเท่าไหร่ก็ยิงไปเลยซัดแบบทั้ง map อ่ะ
บางทีจะกดเลย
ผมว่าอยากผมชอบ skill ตัวพืชมากกว่าเพราะว่าผมมีตัวฮิวไงมันใช้เลือด
ไม่น่ามีใครกดหรอกไอ้ตัวผู้ชายตีเนี่ย
อืมก็จริงแหละติ
เพชรเหลือค่อยไปสุ่มนะ
โหเท่าไหร่แล้ววะ
มีคำว่าเหลือ
เอาละลุยต่อนะ
นึกเหลือเหลือเก็บไว้ตัวอื่น
ผมว่าพืชมันเก่งกว่า
อุ้ย
เพราะไฟผมไม่ค่อยมีฮิวเอามาก็ใช้ยาก
กูกดต่อไปเลยนะเพื่อน
ครับ
โป๊ะ ใช้10 Star Flare พิเศษเพื่ออัญเชิญใช่หรือไม่ คำตอบคือใช่
อัญเชิญ กล่องสุ่มจอมเกลือ
ม่วง
โอ้โหยังเหลือง
อย่างดีอย่างดีอย่างดีไอ้ม่วง
อืม
เมื่อก่อนพี่สุ่มได้
ถ้าม่วงอาจจะช้ากว่านี้
อันนี้เว้ยอะไรวะ นาโรเซลพี่ก็งงว่าในเกมมีตัวนี้ด้วยเหรอวะไอ้เหี้ย
นั่นรถเซลตัวอะไรวะผมจำไม่ได้ละ
ไอ้ตัวขี่กวางอ่ะ
อ๋อ
ท่านเพื่อขี่กวาง
อ๋อมี
ไม่เคยเห็นคิดว่ามีด้วยเหรอวะ
ในอีเวนต์ เข้ามาพร้อมไอ้ตัวไอ้เนี่ยแหละพืช sniper ที่ผมบอกนกใหญ่ๆอะ
ตัวไหนวะ
ชื่ออะไรนะลืมที่ผมบอกว่า
มิกาอะไร
ที่ผมว่ามันแรงอ่ะ
มิกาอะไร
ชาโลมาเหรอ
ใช่พาโลมาพาโลมาพาโลนาพาโลนา
พาโลน่าหรือ อ๋อ
เออชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้
โรน่า
พาโลมาพาโลมาพาโลมา
เฮ้ยอ๋อโรบินไอ้เหี้ย ข้ามไป กูว่าน่าจะรอบหน้าแหละสีส้มของกู
ต่อไปของใครของคี
ขี่
ของผม
แล้วบอกไว้ดูคนอื่นกดตัวเองไม่ต้องกดสะใจ
สัตว์กล่องแช่ง
อ่า
ต้องการต่อไปต่อมาแล้วเนี่ย
ดีนะตัวนี้ไม่มี ตอนนี้ไม่มีตัวพี่ไว้ไม่มี
เราต้องแบบม่วงใช่ไหม10 โลเนี้ยตามทฤษฎีแล้วอะ
ไม่ไม่ไม่ต้องเหลืองตามกูทฤษฎีนี้
ดึง ดึง
ต้องเดี๋ยว
อ้าว
มั่ว
นี่ไง
ทฤษฎี
เออ
ม่วง
นี้
ที่จำได้ว่าทฤษฎีมันต้องม่วง
โอ้โหแล้วดูไอ้นก
โอ้โหไอ้เหี้ยเฮ้ย
ซ้ำรัวๆเลยซ้ำ1 2 3 4 1 2 เนี่ย
สงสารจัด
มีแต่นก
กูก็เลยบอกว่ากูเกลียดไอ้เหี้ยนี่มากไง
มาเว้ยต่อแรกเลย
อีนี่ ไม่ได้อะ
ตามทฤษฎีมันต้องม่วงกูบอกแล้ว
เปลี่ยนคอยแล้วเนี่ย
จากการทฤษฎีแล้วเวยแล้วออกอะไรถ้าตามทฤษฎีแล้วเวยแล้วม่วงไหม
ใช่มันม่วงหมดแหละ
โอเค
จริงๆเว้ย
โล10 โลที่สองอ่ะ
จริงๆเว้ยก็ออกไปแล้วเว้ยแต่ว่ามากดเล่นให้น้องๆดูเว้ย
มึงคอยดูแล้วกันไอ้เวยส้มออกอ่ะกู
ไม่ใช่ ผมไม่ ผมไม่อยู่แค่เนี้ย
มั่นใจเวยสีส้มอ่ะกูพูดแค่นี้เลย
โอ้ยพูดมาได้
เอามาแล้วเมื่อจะนี่ปักธงมาเนี่ย
เอ้ย
ใช่มันตั้งใจไอ้เหี้ย
<laughs>
นี่ไง
ส้ม
เฮ้ยมันยังเหลืองอยู่พี่
เนี่ย ยังเหลือง
อุ้ย
เหลืองสองตัวเลย
อยู่
ของสองอันสองอันสองอันนี่เว้ยมา
ดิ เอ้ยเว้ยยังมาเลย
ยิ้มมุมปากอะ
มา
ทูออเดอร์สองตัว <laughs> แต่ไม่ใช่
เว้ยสกิปไปแล้ว
สคริปต์ไปเลยแล้วกันนี่ดูเลยอะ
ชาววัด
ไอ้เหี้ยปู่กูครบพอดีเลยสัตว์เอ้ย
ทำไม ทำไม ทำไมมึงไปโผล่อีกที่มา
เนี่ยแล้วกูเพิ่งอัพปู่แบบ
ไป
อัพดาวเมื่อกี้ไปแม่งมาให้กูอัพอีกแล้ว
นั่นแหละไปละกูว่ารอบนี้แหละ
ทีมสายฟ้าเว่ยต้องตันไง
ต่อไปจอใคร
หนึ่ง กู
เหลือแค่กูกับไอ้เน็กเลย
ฮ่า มาเถอะนะ
เว่ยสละสิทธิ์แล้วเพชรไม่พอ
หมดแล้ว
ขอบคุณที่เหนื่อยยากนะเพื่อน
ลมติดของแข้ง
ม่วงมาออกตรงนี้แทน
ฮุบ โอ้ยยังมันยังเหลืออีกเหรอสีส้มกูไปไหนเนี่ย ไปคลิปตายเว้ยแม่งไอสัตว์
ธรรมดาเนี่ย ธรรมดา พี่กดมาเยอะแล้ว ธรรมดา
ปกตินะไอ้เหี้ยไม่ได้ออกเร็วขนาดนั้นเอ้ยเนี่ยคล้ายๆกันมืดมนเหมือนกัน
โอ้โห ไม่ดี
ไม่ถ้ามันจะออกเลยว่ามันส่วนมากมันจะออกโล20โลแรกไม่มาออกเลยเว้ย
ไม่เอา โอ้30 โลแล้วแต่กูจดก่อน กดมา30 โลแล้ว จน
จดเลยต้องจดเลยอ่ะ
นับไงว่ารอบนี้เราเสียเพชร
กดเลยนะครับ
ลุย
อ่ะนี่จอยขี่ใช่ไหมนะ
ไม่ใช่ เหลือง
ตามวันนี้มาติด
ตามกันมาติดๆเฮ้ยส้มมันออกยากขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ 2%ป่ะ
ปกตินะ มีมึงอะแหละที่ออกถี่เกินไปจนน่าเกลียดไอ้เหี้ย <laughs> ในกลุ่มอะ
ของพี่แรกๆออกถี่เว้ยแต่ว่าพอหลังอย่างกูเติมไปอ่ะอย่างพี่เติมไปมันก็ออกแบบการันตีให้แล้ว เก็บเลย มันล่อซื้อ
อืม
ตู้ชวายไงพี่
เองอะ
ได้รัวๆเลย
ตู้เชอวานอ๋อ ผมไม่ได้อวยดิเฮ้ย มาแล้วตัวแรกของคี5 ดาว
เบเวอรี่
เบลวอรี่
ครบอย่างวะจำไม่ได้น่าจะยังมั้ง
ให้เอาของตัวเอง
ห้าดาวอีกตัว โอ้โหไปอยู่ตรงโบโพลิสหมดเลยเอ้ยโอเค
อ๋อคุสคูตา
บูคูตา
โอเคปะ กู น่าจะโลนี้แหละวะโลที่40ปกติมันน่าจะประมาณ40 โลและส้ม
ไม่มันเป็นแค่มึงมันเป็นแค่มึง
จริงจริงจริง
เฮ้ยไปกันเถอะ ไอ้สัตว์กูล่อไปเท่าไหร่วะ97ยังไม่ออกเลย ออกออก
เฮ้ย
ออก
โอ้โห
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
หนักกันเลยไม่ท้องนะง่วงเลย
เฮ้ย
มัน
บ้าจ้ะ
50โลแรกอะมัน2%ไงแล้วมันที่เหลือมันก็เพิ่มขึ้นอีกโลละสอง
ตอนนี้หัวเริ่มอุ่นแล้วตอนนี้อากาศเริ่ม
ไอ้
ค่ะ
ร้อน
กดอีกรอบแม่งไอ้สัตว์ขออีกรอบนึง
ค่ะ
อากาศเริ่มร้อน
แอร์ไม่เย็นเลย
โอ้ย50 โลแล้วออกมาเออนั่นแหละ
เออ เออ
เออมาแล้วมาแล้ว หลุดเลทต่อเราหลุดเลท
เอามาเลย 3ตัว
เฮ้ยชุ่ม
สามตัวแล้วตัวเดียวเอง หลุดไม่รู้เปล่าไม่รู้แค่ลองดูอะ
อุ้ย
ถ้าสมมติว่าแบบ6ดาวขึ้นมาแล้วไม่ใช่ True Order ก็คือไปแล้วอะ <laughs> รอลุ้น
เปปี้
เกม
อาจจะเป็น True Order แล้วก็ขึ้นมาเป็นในนี่ก็ได้นะ อะไรนะ ไอ
หุ้ย
ลูโมโพลิส
ห้าดาว
วิ่ง
อันนี้ตัวอะไรเนี่ย
เนี่ยคาเคน
เฮ้ยอย่าพูด
นี่ไง
อ๋อค่ะ
อย่าพูดเยอะเดี๋ยวพอหลุดเลทอะไรเงี้ยมันหาว่าแช่งไงเนี่ย
แม็กต้าไม่ใช่เหรอ แม็กต้าไม่ใช่เหรอเน็ก
เฮ้ยมาแล้ว
นี่มาแล้ว
นี่ไงมาแล้ว
มาแล้ว
True Order
มาแล้วชัดแล้วแหละ
เฮ้ยชูวิ่ง
เอ
ได้แล้ว
เอ้ยได้
้ย
เฮ้ย
เท่าไหร่นะ15,000เสียเท่าไหร่วะกิโลละ5 โลก็3 55ยัง15,000
ก็ยังน้อยอยู่ดีนะ
ตอนนี้เพชรเหลือเท่าไหร่อะดูดิ
ยังไม่รู้เลยพี่เดี๋ยวนะดูตัวเหลืองอีกตัวหนึ่งกัน
เน็กเสียไป12,000กับอีก10 เม็ด
เออ12,000ก็เยอะอยู่ถ้าเทียบกับเงินเติมอะ
อุ้ยทำไมได้ตัวตรงปกอ่ะ
สกปรกอะไรเนี่ยไบร์ทมึงพูดให้ดีๆหน่อยน้องตัวเมนกูนะ
ไม่ กูพูดว่าทำไมได้ตัวตรงปก
อะไรเนี่ย โอ้โหพวกมึงเป็นเหี้ยอะไร
อ๋อเหรอ
ไปหมดแล้วสมอง
ผ่านเฮ้ย
หลอนไปหมดแล้ว โอ้คิดติงอีกกูไปปั้นดีไหมเนี่ยเฮ้ย ได้เยอะเหลือเกิน ได้แล้วที่รัก ไปนั่งอ่าน skill ที่รักแป๊บ
อืม
อะไรคีมกดเลยกูดูจอมือถืออยู่
เพชรเหลืออะไรเหลืออะไรวะ
ได้กดอะไรจะกดอยู่แป๊บหนึ่งรอดู
เพชรเหลือเท่าไหร่วะดูดิ
เหลือ 18,000
เนี่ย 18,000หายไปครึ่งหนึ่ง
หายไปแล้วครึ่งหนึ่ง
หน้าจอกดมันแปลกๆใช่ปะ
หน้าจอกดมันแปลกเหมือนมึงจะเติมยังไงไม่รู้หรือกูคิดไปเอง
เหมือนอันนี้ไงเน็ก อะไรวะเขาเรียกว่าดีนะที่อีกตัวหนึ่งอะไอ้ที่เป็นตัวแจกฟรีเป็นไงได้กดต่อไง
เห็นนะ
ถ้าจริงๆแจกฟรีตัวมันน่าจะเป็น5ดาว
ขอเลื่อนไปอ่าน
ใช่อีกตัวเป็นห้าดาวไหม
น่าจะอยู่ในตู้เลย
อีกตัวหนึ่งอะถ้าตัวนั้นเป็นหกดาวอะไอ้เน็กน่าจะกดอีกอะ
เออถ้าน้องเมย์อ่ะอันนี้น่าจะใส่สุด
ไอ้ตัวกระเป๋าแมวอะถ้ามันเป็นหกดาวอะอันนี้มันเขาบอก
เสริม พลังที่ skill
ไม่
เขายังใจดี
เหลือ
ไหนคีกดยังอ่ะรออยู่
ฮะ
เสริมพลัง combo ต่อเนื่อง
เป็นพาร์ทที่กดไปแล้ว
โอ้
อ๋อเฮ้ยโอเคกูแค่นี้แหละกู
นี่
ฮะ
พอละเฮ้ย
อะไรนะ
ไอ้คีสุดยอดกูไปดูจอยคีดีกว่าเว้ย
มี300นาทีนะ
Battle Pass กูเติมเป็นปกติอยู่แล้วแค่ว่าเติมช้าเฉย
ที่กด เรือวอลเลนยังไม่เติมเลยรอบเนี้ย
จอยคีดีกว่าโว้ย
ใช่
อันนี้คือคีพี่บอกว่าต้องไม่ได้อันนี้ใช้กำลังแหละ
ไม่จะเติมปกติเติมไอ้นี่อยู่แล้วแต่ว่าไม่ค่อยได้เข้ามาเดี๋ยวอันนี้ค่อยไปเติมรอบนอกเลย
คีบอก
<sighs> พอดีจะเอาเงินเหลือจะกินข้าวมาเติมเนี่ย
เอา กู50 โลออกอ่ะมึงกี่โลละ30ใช่ไหม
เฮ้ยไม่ขิงว่ะมึง
เออมันขิงไงมันขิงง่ายวะพี่
ไม่ได้ขิงกูแค่แบบว่าวิ50
เอาเงินไป
โลแล้วจะออกเหมือนกัน
อย่างนี้กูเรียกขิงไงอย่างนี้กูเรียกขิง
เนี่ย
เฮีย
ไอคีโลเนี้ยได้เลย
กูว่ามึงออกโลนี้แหละเนี่ย40 โลนี้เชื่อกูดิ
ไอ
อันนี้ปัก
ปกติแหละ
คีโลเนี้ยได้เลยเนี่ย
ธงไง
ขิงอ่ะ
กูไม่ได้ปักธงไม่ได้ปักธง
อย่าดูมันออกพูดดิ <laughs> ดูมันพูดดิ
นี่เนี่ยส้มแล้วเนี่ยกูสัมผัสได้เนี่ยไอ้เฮียเฮ้ยกูแสบตาแสบตาส้มจริงๆด้วย
เนี่ย
ส่งส่งส่ง
ไอ้เฮียกูบอกแล้ว
ไอคิง
ตรงเรทไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งไอ้เหี้ย
ตรงอันนี้กู
โอ้โหโลแรกเลย
สัมผัสได้เลย
อืมกูว่าตรงคี
ไม่ใช่โลแรกเดี๋ยวอันนั้นโลเก้า
คีกูว่าตรง
ตรงตรง
จริงไหม
อะไรมาสัมผัสวะ
ตรงตรง
ไม่รู้เหมือนกันพี่รู้แต่
คำพูดพี่น้ำลายเหี้ยน้ำลายพี่
น่าจะใช่
ไอ้คีกูว่าตรงตรงจริงจริง
ชัดเลย
น้ำลายแบบเจ้าลัทธิ
ไอ้เคียชัดเลย
ไม่ใช่ <laughs> เหี้ยคนละตัว
อะไร
ห้าดาวไอ้เหี้ย
เกือบแล้วชัดเลยเกือบแล้วอันนี้
คี
ชัดเลยอะไรวะ
ตรง
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
ชัดเลยอะไรวะ
คีกูว่าตรง
เฮ้ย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 ใจะเย็นเย็นไอ้คีอธิษฐาน
โอ้โหไม่ใช่แล้ว
โอ้โหจบละ
อยู่
ชัดเลยจบแล้ว
ตรงตรง
สวัสดี
อู
ไม่เจอกันนาน
เดี๋ยวเมื่อกี้เดี๋ยวพี่ขอถามคนเมื่อกี้ก่อนสัมผัสไปไหนเมื่อกี้เอาอะไร
อูริเอล อูริเอล
ไอ้พี่
สัมผัสมา
ผมสัมผัสถึงแค่6 ดาวกันผมไม่รู้ว่าตัวอะไรไง
หรอเมื่อกี้บอกว่ามันเหมือนมั่นใจมากแบบไม่สัมผัส
มันก็ตอแหลไปเรื่อยอะพี่อย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อครับพูดเหี้ยนี่เลย
อย่างนี้แหละพี่
สัมผัสได้ กดแล้วได้ขิงย่อย
ก็ปกติแหละไอ้เหี้ยนะ มันเป็นคนที่กดออกได้จำนวนโลน้อยที่สุดอะเวลากดอะ จนมันชินไปแล้วอะ
ไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ไม่ชี้
กดได้เยอะหน่อยกดได้โลเยอะหน่อยเกิน30โลร้อง
<laughs> ใช่ไงพี่
ไอ้สัตว์ทำเป็นร้อง
ทำเป็นร้องทั้งที่กดไปตัวเองก็เสียหายน้อยสุด
กูก็เสียกูก็เสียไปตั้ง50 เมตรเนี่ย
แค่50 เมตรเอง
น้อยไอ้เหี้ย50 เมตรอะมันน้อยมากเลย
โอ้โหมึงดูดิมึงบอกมึงเสีย50 เมตรได้6 ดาวมึงดูตู้ที่แล้วกูเสียกี่โลไอ้เหี้ย
ยังไม่
ตัวนี้แล้วกูไม่ได้
ไม่ต้องตู้เหี้ย
ได้เลย
สูบ
หรอกมึงย้อนไปตู้มังกรน่ะ
ไอ้สัตว์สองสองบวกไอ้นี่เท่าไหร่วะ97อ่ะ กู
แต่ละคน
เอาดา
เกือบจะเอาการันตีตู้แล้วไอ้เหี้ย
ดูไม่ค่อยพอใจ เสียงแต่ละคนดูไม่ค่อยจะพอใจ
แม่ง
นั่นแหละสิทุกคนเขาทำอะไรอ่ะ เฮ้ยนี่ไง
มันสุ่มได้แทนที่ยินดีทำไมจะต้องมาด่ากัน
แล้วก็
นั่นน่ะสิกูก็ยังว่าอยู่
เหี้ย UTL จะเต็มแล้ว
อีกนิดนึงเพื่อนสู้ชีวิตเห็นเขาบอกโอริเอลถ้า6 ดาวนี่เทพมหาเทพธาตุไฟอ่ะ
จริงๆควรจะใส่โอเปอร์เซ็นต์ให้หน่อย
สัมผัสได้ป่ะเนี่ยสัมผัสได้ป่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ขอรับตากันจินตนาการไง
ด้วยความเชื่อเพื่อนเพื่อนบอกว่า
นิ่มๆนิ่มๆเหลวๆขี้หมาจ้ะ
rate การันตีตู้ ไอ้ตู้เพชรฟ้า มันไม่ข้ามตู้ ก็เลยกดแม่งให้แม่งออก6 ดาวไปเลย พอไปดูในกลุ่มมันข้ามตู้
มันข้ามนี่
เออไอ้เน็กมันให้ข้อมูลผิดๆ
เอาเหรอ
มันข้ามอ้าว
กูก็เลยแบบไอ้เหี้ยกูน่าจะเก็บเปอร์เซ็นต์อันนั้นไว้ตู้นี้ไอ้เหี้ย
พี่อ่ะพี่
กลายเป็นว่ากูได้6 ดาวตู้นั้นแล้วกูไม่ได้อันนี้
กูว่ามันก็น่าโอนนะแต่กูเห็นไอ้เน็กมันพิมพ์แล้วกูว่าเออ
หกดาวตู้นั้นคือตู้ไหนวะที่ไหวได้
ตู้ที่แล้วพี่เอเชอร์
อ๋อ ได้ตรงเรทใช่ป่ะ
ใช่
ต้องตรงแล้วแหละพี่ <laughs> ต้องตรงแล้วแหละ
ที่ผม เดี๋ยวคำนวณก่อนมัน50บวก97% 97%มันเท่าไหร่วะ
ไม่มันอาจจะหลุดเลทไงหลุดมา
ไม่มัน
เออ
90%กว่ามันน่าจะหลุดนี่คือมัน <laughs> มันน่าจะหลุดไปก่อนหน้าแล้วอะ
ก็มันก็มีโอกาสหลุดเพราะว่ามันการันตีหกดาวไง
เออมีโอกาสเออเออ
ยังไม่ออกใช่ไหม6 ดาวนะตัว
เออมันยังไม่เคยออกมันก็50%ก็เลย50%มันการันตี6ดาวแต่6ดาวที่ออกมามันไม่ได้การันตีว่าจะหลุดหรือไม่หลุด
โอ้ย ไอ้ยกูไปละกูไปละคิดจะสุ่มอีกไหมเนี่ย
ไม่รู้แต่ว่า ตอนนี้มีอะไรเหลืออะไรวะไม่ค่อยอยากใช้อันนี้สุ่มอะเอาไว้ซื้อ skin เดี๋ยวคงจะรอบหน้ารอบนอกรอบ
โอเค โอเคเจอกัน
เลย
โอ้โห4 ทุ่มครึ่งแล้วลืมดูนาฬิกา